สวัสดีค่ะทรายนะคะ วันนี้มีของจะมาแนะนำค่ะ เป็นของเล่นใหม่จริงๆ อยากได้มาสักพักก็ละแต่ว่าเพิ่งเก็บตังค์ได้นะคะ ช่วยออกกับคุณแม่คนละครึ่ง <laughs> ค่ะ ของอันนี้ก็คือ Galvanic Spa นะคะ อันนี้เป็นรุ่นสองแล้วนะคะ จริงๆมีรุ่นแรกออกมาแล้วค่ะ ก็ Galvanic Spa ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีหัวมาสองเอ้ย มาสี่หัวค่ะ ก็จะมีหัวแรกนะคะ ไว้ทำหน้า นี้นะคะ แล้วก็ อันที่สองก็จะเป็นอันนี้นะคะ ทำตรง ศีรษะนะคะ ตรงผมเพื่อที่จะให้ผมที่คนที่แบบมีปัญหาบอกว่าหัวมันอะไรนะคะ ผมร่วง อันนี้พี่ไซพี่ไซชอบใช้มากเลย พี่ไซแบบไม่ชอบสระผมเลย ค่ะ ส่วนนี้นะคะ อันนี้ดีมากเลยไซใช้บ่อย ตรงที่มันเป็นพวกผิวเปลือกส้มค่ะ อันนี้จริงๆตัวนี้เป็นทำตรง ตัวนะคะ พวกลดเซลลูไลท์อะไรค่ะ แต่ไซใช้ตรงที่มันเป็นผิวเปลือกส้มจริงๆหลายๆคนน่าจะเป็นนะ คนที่แบบว่าเคยอ้วนแบบเคยอะไรมาก่อนแล้วผอมไหมคะ แต่จริงๆเป็นทุกคนแหละนะ เชื่อว่าเป็นทุกคนเลย เพราะว่า ไม่มีใครที่เจอแล้วไม่เป็นเลยสักคน นอกจากแบบว่าไปทำแบบโยคะอะไรมานะคะ แต่ว่าตัวนี้แหละคุ้มกว่านะคะ หายไปเลยค่ะ พวกผิวเปลือกส้ม พวกเซลลูไลท์ตรงใต้แขนอะไรเงี้ยค่ะ ตามด้วยอันนี้ อันนี้มันจะคล้ายๆเหมือนแบบว่าเราไปแบบฟิลเลอร์มาเลยค่ะ เหมือนพวกตรงปัญหาร่องแก้มนะคะ ตรงใต้ตา ประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นเติมเต็มนะคะหน้า ในเซ็ตก็จะมีอันนี้มาด้วย อันนี้เป็น เจลนะคะ มีสองสี สีขาวก็จะเป็น Pre-Treatment Gel นะคะ เป็น เจลประจุลบที่จะทำดีท็อกหน้าเรานะคะ ทำความสะอาดก่อนที่เราจะไปทำตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าก็จะเป็น Treatment Gel นะคะ ที่จะมี Age Lock นะคะ ทำให้หน้าเราอ่อนเยาว์ลงประมาณ สิบ ปีอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ชอบใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมี ตัวนี้มานะคะ เป็นน้ำแร่ชื่อว่า เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist นะคะ ก็เป็นน้ำแร่ฉีดหน้าให้หน้าชุ่มชื้น อันนี้ไซก็แบบพกเวลาออกไปข้างนอกนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอะ พกเวลาออกไปข้างนอกด้วย ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเจลล้างมือนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวไซจะมาทดลองใช้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวไซขอตัวไปล้างหน้าก่อน โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากล้างหน้าก็จริงๆไซไซใช้ตรงนี้ล้างหน้า มันเป็นโฟมนิ่มๆค่ะ มันดีตรงที่พอเราล้างหน้าปุ๊บใช่ไหมคะ หน้าเราก็จะขาวเลย มันเป็นโฟมนิ่มๆค่ะ ในโฟมตัวนี้ก็จะมีสาร Age Lock ด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีในชุดนะ ต้องแบบไปซื้อแยกเอา แต่ก็แนะนำเลยนะ ตัวนี้ใช้ดีถ้าขาว ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลย ไซจะสาธิตวิธีการใช้เครื่องนี้ให้ดูนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเริ่มที่ดีท็อกผิวก่อน หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะคะ จะต้องตัดหลอด นี่ค่ะ ค่ะ ก็ตามด้วยทาหลอดใสๆตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Pre-Treatment Gel นะคะ เจลก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อครีม เนื้อเจลของมันเป็นใสๆนะคะ ทาไปเยอะๆเลยนะ บางคนตัดหลอดแล้วก็ใช้แค่ครึ่งเดียวก็แช่ตู้เย็นไว้อะ มันไปถามพี่พนักงานเขานะคะ มัน มันไม่ดีนะ เพราะมันจะมีสาร มันก็จะระเหยตามอะไรไม่รู้ใจจำไม่ได้อะ แต่ว่าใช้ครั้งนึงก็ใช้ให้หมดไปเลยดีกว่านะคะ แบบนี้ ทาไปเยอะๆเลยนะ อืม จะทำให้ดูแค่ครึ่งหน้าค่ะ จะได้เห็นชัดๆ จริงๆหลายคนชอบใช้มากเลยนะ จริงๆตัวนี้มันก็ จริงๆหลายๆคนน่าจะรู้จัก แต่บางคนที่แบบบอกว่า เออ ไม่ค่อยเห็นผลอะไรเงี้ย เขาน่าจะทำไม่ถูกหรือเปล่า ไม่รู้นะ นะคะ ให้ชุ่มหน้าเลย นี่ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ตัวนี้นะคะ พี ซี เอ นะคะ น้ำแร่ก็ฉีดหน้าไปหน่อย จริงๆไม่รู้คนอื่นฉีดไม่น่าจะใช้ฉีดอะ นะคะ ก่อนทำให้มันชุ่มชื้นหน่อย แล้วก็ เครื่องนี่นะคะ Galvanic Spa นะคะ มันจะมีตัวข้างหลังอันเนี้ย ให้เราใช้ตัวนี้นะคะ ฉีดไปที่สามนิ้วเลยนะคะ ฉีดไปที่มือ ใส่ฉีดทั้งมือแหละ มันจะต้องมือเปียกๆนะคะ ถึงจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วางสามนิ้วลงแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดปุ่มตรงกลางเลยนะคะ ให้มันขึ้นเลขหนึ่ง สองนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไซจะมาทำให้ดูนะ ให้มันถูกแบบถูกหลักอะ่ะ เผื่อใครทำไม่ถูกก็ดูตาม นี่นะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำไปที่ใต้ตานะคะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะ ที่หลักสำคัญเลยอยากให้แบบว่าเครื่องมันหลุดออกจากหน้า ถึงเราจะแบบย้ายไปทำตรงอื่นนะคะ ก็อย่าทำให้มันแบบว่าหลุดออกจากหน้าตรง จากตรงใต้ตานะคะ เลื่อนไปที่ขมับแบบนี้ ก็เลื่อนลงนะคะ เลื่อนขึ้นหนักๆเลยนะ แต่ว่าเลื่อนลงเบาๆให้มันดังตืดแบบนี้นะคะ ตามมาด้วยถุงร่องแก้มนะคะ ทำวนๆที่จมูกแล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปที่ขมับเหมือนเดิม ก็ลงเบาๆนะคะ วนๆที่จมูกแล้วก็ขึ้นไปที่ขมับเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้มันดังตึ๊ดแบบนี้นะคะ ใครมีปัญหาทำเยอะๆนะ ไซชอบทำตรงร่องแก้มมาเลยเพราะว่าร่องแก้มเยอะค่ะ แล้วก็วนๆที่จมูกนะคะ เลื่อนไปที่ขมับ ตามมาด้วยทำตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตรงแก้มนะคะ ใครแก้มย้อย นี่นะคะ เลื่อนไปที่ขมับเหมือนเดิมเลย บางคนอยากหน้าเรียวเขาก็จะใช้ไอ้ที่ลดเซลลูไลท์ที่ใช้ตรงตัวค่ะ เอามาทำ หน้าก็จะเป็น V-shape เลยนะ เดี๋ยวทรายทำอันนี้ให้ดูก่อน นี่นะคะ เลื่อนไปที่ขมับ เลื่อนลงมา เลื่อนไปที่ขมับ ตามด้วยทำตรงนี้นะคะ อืม เลื่อนไปที่ขมับเหมือนเดิม เลื่อนขึ้นแรงๆนะ อย่าให้มันหลุดออกจากหน้านะคะ อืม ก็เลื่อนลง นี่ค่ะ ก็ เลื่อนไปที่ขมับ นี่ค่ะ เลื่อนไปที่ขมับ แล้วก็มาที่หน้าผากนะคะ วนแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ แบบนี้ ใช้ทำแค่ครึ่งหน้าน่าจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวตอนทำเสร็จจะแคปรูปไปให้ดู หมดแล้วนะคะ สองนาทีก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลขสองก็จะหายที่ทำดีท็อกหน้าเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ก็หลังจากไปนะ
เดี๋ยวทรายขอตัวไปล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำทรีทเมนต์กันนะคะ ค่ะ ก็หลังจากไปล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ รู้สึกแบบหน้าแบบไอ้นี่มากเลยอะ หน้าสะอาดมากเลย เปรียบเทียบกับหน้านี้ <laughs> หน้าฝั่งนี้ขาวจั๊วะเลยนะคะ หลังจากที่เราทำขั้นตอนแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขวดสีขาวนะคะ ก็คือเป็น pre-treatment gel นะคะ เป็น ดีท็อกหน้า แล้วก็จะมาทำทรีทเมนต์กันแล้วล่ะ ก็จะเป็นขวดนี้นะคะ ที่มีสาร เอทล็อกนะคะ ตัวสีฟ้านะคะ เราทำเหมือนกันเลยตัดตรงหัวนะคะ จริงๆวิธีนวดเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเราจะกดเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ทาลงไปเลย ใช้ทาแค่ครึ่งหน้าเหมือนเดิมนะ ทาลงไปเยอะๆ แบบนี้นะคะ อืม นี่ค่ะ ทาลงไปเหมือนเดิมเลยนะ ของทรายครึ่งหน้า ใช้ให้หมดเหมือนเดิมนะคะ ใครที่แบบว่าทำปกติอย่าไปเหลือแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะ มันจะ หมุนเสียได้ของอะไร มันจะแบบระเหยกันหมด กลายเป็นใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ทำอาทิตย์ละสองครั้งกำลังดีนะ หรือว่าใครมีงบเยอะก็ทำมันทุกวันเลยค่ะ น่าจะได้เต่งตึง นะคะ อืม นี่ค่ะของไซก็ ทาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเริ่มทำทรีทเมนต์เลย <laughs> นี่ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวใส่ฉีดหน้าก่อน <laughs> นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มือข้างที่เรานวดนะคะ แล้วก็ต้องทำให้มันเปียกด้วย จะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ วิธีจับก็เหมือนเดิมเลย เหมือนตอนที่ดีท็อกหน้านะคะ สามนิ้วอยู่ข้างหลังแบบนี้ ค่ะ แล้วก็กดเครื่อง แต่คราวนี้เราจะกดสองครั้งนะคะ เป็น เลขสองนะคะ สามนาที นวดเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวใส่นวดให้ดู เริ่มจากใต้ตานะคะ แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้ ที่ขมับนะคะ เลื่อนลงมา อย่าให้มันหลุดออกจากหน้าเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาที่ใต้ตา ก็ขึ้นไปที่ขมับ ขึ้นหนักลงเบานะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้แบบงบเยอะก็อยากจะทำทุกวันนะ แต่ก็ทำอาทิตย์หนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ย <laughs> แบบประหยัดประหยัดหน่อย แต่จริงๆแค่อาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ผลแล้วนะ นะคะ ขึ้นไปที่ขมับ ใต้ตา มันดีสำหรับคนนอนดึกอย่างทรายอย่างมากเลยอะ นะคะ ก็ เรามาทำที่ ร่องแก้มกันดีกว่า ปัญหาหลักของผู้หญิงทุกคนนะคะ บางคนอายุไม่เยอะก็มีนะ แบบไซส์สิบเจ็ดมันมีละ บางคนตอนแรกกะว่าจะไปฟิลเลอร์ตรงแก้มนะคะ แต่ว่าตอนแรกมีจริงๆไซดูมาหลายปีนะ ตัวเนี้ยแบบศึกษามากะว่าจะซื้อเพราะว่า หลายๆคนคงแบบเห็นราคามันก็คงจะแบบคิดหนักหน่อยนะ แต่จริงๆมันดีจริงนะ มันสมราคา ถ้าเราไปซื้อคอร์สอะไรเงี้ย หรือเราไปฉีดฟิลเลอร์ เหมือนมันอันตรายถ้าหลายๆคนแบบดู พวกตามข่าวเนี่ยค่ะ แบบจมูกพังอะไรเงี้ยบ้างเงี้ย อันนี้ไม่มี ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้หน้าเราเป็นอะไร หน้าเราคงไม่ถูๆไปแล้วไม่อะไรเงี้ยนะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆเลย วนกลับมาวนๆแล้วก็ นี่ค่ะ กลับที่ขมับ วนๆ ปกติแม่ไซจะไม่ค่อยแบบเห็นด้วยเวลาแบบจะซื้อของเสริมสวยอะไรเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่เมื่อก่อนไซจะทำพวกทำที่คลินิกทำหน้าเลยนะคะ คอร์สหนึ่งมันก็ สิบครั้งมันก็ประมาณหมื่นกว่าๆแล้วมันทำได้แค่สิบครั้ง แล้วมันก็เป็นพวกแบบเลี้ยงไข้เลยค่ะ ทำแล้วถ้าเราหยุดทำนะ หลายๆคนอะคงต้องเป็นอยู่แล้วนะ เพราะว่าสาวๆทุกคนเขาชอบไปทำหน้ากันใช่ไหม พอไม่ไปทำปุ๊บสิวเห่อทั้งหน้าเลย แต่อันนี้ไม่เป็นนะ อันนี้ซื้อมาทีเดียวคุ้มจะใช้ไปอีก สิบปีก็ยังได้เลย แบ่งๆกันใช้อะแม่กับครอบครัว นี่นะคะ ขึ้นไปที่ขมับ อันนี้เป็นตรงแก้มเนาะ ขึ้นไปที่ขมับ แล้วก็มาที่คางต่อเลย นี่ค่ะ ขึ้นไปที่ขมับ อืม มันจะทำให้หน้าเราแบบดีขึ้นอย่างแรง เดี๋ยวทำจริงๆทำครั้งเดียวก็เห็นผลแล้วล่ะ อะไรทำรูปเร็วให้ดู ส่วนใหญ่มีคนชอบถามบอกว่าทำไมหน้าใสจัง เมื่อก่อนฉันก็จะบอกใช่ไหมว่าแบบเออไปทำคลินิกนู้นคลินิกนี้นะดี แต่ว่าพอมีช่วงนึงก็จะมีคลินิกดังๆนะคะที่เราเคยทำไปแล้ว แล้วช่วงที่แบบทรายทำทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยเรียนอีกต่างหากนอนก็ไม่ได้นอนนะคะ นอนประมาณวันหนึ่งสองชั่วโมงเงี้ย โอ้โห ต้องไปทำหน้าอีกถอดไปไกลก็ไม่ได้ไป อ้าหมดแล้วนะคะ แบบนี้ ก็ ก็ ก็รู้สึกดีนะ หลายคนน่าจะไปลองกันเป็นแบบนี้นะคะ หมดสองนาทีแล้วล่ะ ฉีดสเปรย์หน้าหน่อย เพื่อให้หน้าชุ่มชื้นนิดนึง นะคะ อืม ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวทรายขอตัวไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะว่าหน้าเป็นยังไงหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทำไปแค่นิดเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนละกันนะ ค่ะ ก็หลังจากที่ทำหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่าง Galvanic Spa นะคะ ก็ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือทรายทำทั้งหน้าแล้วนะ เดี๋ยวจะขอบหน้าตอนที่ทำแค่ครึ่งเดียวให้ดูนะคะ ครีมเสียดายเลยทำทั้งหน้าเลย เป็นแบบนี้ หน้าเราก็จะรู้สึกได้ทันทีเลยนะคะ ยิ่งเราทำแค่ครึ่งหน้าเนี่ย เราก็จะยิ่งรู้สึกเลยแหละว่ามันต่างจากข้างนี้ทั้งผิวที่เราแบบสัมผัสแล้วก็เรารู้สึกกับตัวเราเองนะคะ ที่คนอื่นสัมผัสก็คงจะรู้สึกแหละ อันนี้ก็ทำทั้งหน้าทั้งคอเลยนะคะ สองข้าง เป็นแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้หน้าเราอ่อนเยาว์ลงนะคะ แล้วก็ดูเด็กขึ้น หน้าผิวเราเนี่ยจะนิ่มเลยค่ะ นิ่มมากๆเลย จับอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าทรายจะมารีวิวอะไรอีกก็ติดตามนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราทำพวกนี้เสร็จก็ทาครีมธรรมดาออกจากบ้านได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำเป็นประจำจะได้เห็นผลชัดๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย